ลำดับที่ 36 ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสำเนาโฉนดโดยปลอดการจำนอง ศาลแพ่งตลิ่งชันคดีหมายเลขแดงที่ผบ 789/2563 ระหว่างธนาคารอาคารสงเคราะห์โจทก์และผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข 040 นายบุญชัยจงกิจวรกุลจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวอ้อยใจจันดาพืชจำเลยที่2หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงาน 1,147,800 บาท ราคาเริ่มต้นที่ 1,040,000 บาท เพิ่มครั้งละ 50,000 บาท รับการ 150,000 บาท รับการหักส่วนได้ใช้แทน 58,000 บาทค่ะ
ค่ะลำดับที่36นะคะราคาเริ่มต้นที่1,040,000 บาทค่ะมีท่านได้รับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีผู้รับราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่ 37 ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสำเนาโฉนดโดยปลอดการจำนอง ศาลจังหวัดสมุทรปราการ คดีหมายเลขแดงที่ผบ 2019/2563 ระหว่างนางณัจรีสุทธิพิพัฒนกูล โจทก์และผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีเหลืองหมายเลข 0403 นางเชงอสุขศรีในฐานะทายาทโดยธรรมของนายกนภพอสุขศรีจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงาน 2,255,454 บาท ราคาเริ่มต้นที่ 2,030,000 บาท เพิ่มครั้งละ 50,000 บาท รับการ 150,000 บาท รับการหักส่วนได้ใช้แทน 113,000 บาทค่ะ
ค่ะลำดับที่37นะคะราคาเริ่มต้นที่2,030,000 บาทค่ะมีท่านได้รับราคาเชิญยกป้ายค่ะหมายเลข0408รับราคาค่ะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสำเนาโฉนดที่จะขาย ที่ดินโฉนดเลขที่ 18439 ตำบลทวีวัฒนา อำเภอทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด 59 ตารางวา สภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือ บ้านพักอาศัยตึก 2 ชั้น เลขทะเบียนที่ 49/55 จำนวน 1 หลังค่ะ
ค่ะมีท่านใดให้ราคาเพิ่มมากกว่านี้ไหมคะหมายเลข0403นะคะให้ราคาเพิ่มนะคะ ตอนนี้มีใครให้เพิ่มราคามากกว่านี้ไหมคะ0408ค่ะมีท่านใดให้เพิ่มมากกว่านี้ไหมคะ0403ค่ะมีท่านใดให้เพิ่มมากกว่านี้ไหมคะตอนนี้ราคาอยู่ที่0408ค่ะให้เพิ่มราคานะคะมีท่านใดให้เพิ่มมากกว่านี้ไหมคะ0403ค่ะ มีท่านใดให้เพิ่มมากกว่านี้ไหมคะตอนนี้ราคาอยู่ที่หมายเลขบัตร0403ค่ะ2,280,000 บาท1 2,280,000 บาท1 2,280,000 บาท1 2 ล้าน0408ให้ราคาเพิ่มค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่หมายเลขบัตร0408นะคะมีท่านใดให้เพิ่มไหมคะ0403ให้เพิ่มค่ะ มีท่านใดให้เพิ่มไหมคะตอนนี้ราคาอยู่ที่หมายเลขบัตร0403ค่ะ 2,380,000 บาท 1 2,380,000 บาท 1 2,380,000 บาท 1 2,380,000 บาท 2 2,380,000 บาท 2 2,380,000 บาท 2มีท่านได้ให้ราคาเพิ่มมากกว่านี้ไหมคะ2,380,000 บาท 3เจ้าพนักงานเขาขายในราคาที่2,380,000 บาทได้แก่ผู้ถือบัตรหมายเลข0403ค่ะ
ลำดับที่ 41 ขายทอดตลาดที่ดิน2แปลงขายแยกแปลงโดยปลอดการจำนองศาลแพ่งคดีหมายเลขแดงที่ท522/2551 ระหว่างบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้สวมสิทธิแทนโจทก์และผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะถือบัตรสีส้มหมายเลข191นายบุญชัยรัตนาชิลาสุดจำเลยที่3หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กองบังคับคดีล้มละลาย5หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะลำดับที่ 41-1 ราคาประเมินเจ้าพนักงาน 1,980,000 บาทราคาเริ่มต้นที่ 1,390,000 บาทเพิ่มครั้งละ 50,000 บาทหลักประกัน 150,000 บาทหลักประกันหักส่วนได้เสียแทน 99,000 บาทค่ะ
ค่ะลำดับที่ 41-1 นะคะราคาเริ่มต้นที่ 1,390,000 บาทค่ะมีท่านได้รับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีผู้รับราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่ 41-2 ราคาประเมินเจ้าพนักงาน 1,925,000 บาทราคาเริ่มต้นที่ 1,350,000 บาทเพิ่มครั้งละ 50,000 บาทหลักประกัน 150,000 บาทหลักประกันหักส่วนได้ใช้แทน 97,000 บาทค่ะ
ค่ะลำดับที่ 41-2 นะคะราคาเริ่มต้นที่ 1,350,000 บาทมีท่านได้รับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีผู้รับราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่ 43 ขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนองศาลแพ่งตลิ่งชันคดีหมายเลขแดงที่ผบ 103/2562 ระหว่างธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์และผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะ นายวศินทร์วงศ์ อัศวนมนจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะราคาประเมินเจ้าพนักงาน 3,067,740 บาทราคาเริ่มต้นที่ 2,150,000 บาทเพิ่มครั้งละ 50,000 บาทหลักประกัน 250,000 บาทหลักประกันหักส่วนได้ใช้แทน 154,000 บาทค่ะ
ค่ะลำดับที่ 43 นะคะราคาเริ่มต้น 2,150,000 บาทค่ะมีท่านได้รับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีผู้รับราคางดการขายค่ะ
ลำดับที่ 46 ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสำเนาโฉนด ขายรวมกันไปโดยปลอดการจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกไปแทนเอง ศาลแพ่งคดีหมายเลขแดงที่ย474/2550 ระหว่างนายมนัสหรือมนัสเขมพิพัฒน์หรือตลอดสุขโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายปองพลเตชะวิจิตราจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือบัตรสีส้มหมายเลข 191 นางสาวสุธาสินีเตชะวิจิตราผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงาน 4,357,016 บาท ราคาเริ่มต้นที่ 3,490,000 บาท เพิ่มครั้งละ 50,000 บาท หลักประกัน 250,000 บาท หลักประกันหักส่วนได้ใช้แทน 218,000 บาทค่ะ
ค่ะลำดับที่ 46 นะคะ ราคาเริ่มต้นที่3,040,000ขอโทษค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 3,490,000 บาท มีท่านได้รับราคาเชิญยกป้ายค่ะ หมายเลข 0503 รับราคานะคะ
ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสำเนาโฉนดที่จะขาย แปลงที่ 1 ที่ดินโฉนดเลขที่ 86814 ตำบลศาลาธรรมศพ อำเภอตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด 59 ตารางวา แปลงที่ 2 ที่ดินโฉนดเลขที่ 86815 ตำบลศาลาธรรมศพ อำเภอตลิ่งชัน กรุงเทพมหานคร เนื้อที่ตามโฉนด 59.1 ตารางวา สภาพที่ดินทั้งสองแปลงมีสิ่งปลูกสร้างที่จะขายด้วยคือ บ้านพักอาศัยตึก 2 ชั้น เลขทะเบียนที่ 7/389 จำนวน 1 หลัง ซึ่งปลูกค่อมอยู่บนที่ดินโฉนดเลขที่ 86814 และ 86815 ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ผู้ถือบัตรหมายเลข 0503 มีท่านใดให้ราคาเพิ่มไหมคะ 0501 ให้ราคาเพิ่มค่ะ ตอนนี้ 0503 ค่ะ 0501 ค่ะ ตอนนี้ราคา 0503 ค่ะ 0501 ค่ะ มีท่านใดให้เพิ่มอีกไหมคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่หมายเลขบัตร 0501 ค่ะ 3,740,000 บาท 1 3,740,000 บาท 1 เสนอราคาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเชิญนั่งที่ประจำที่ก่อนนะคะ หมายเลข 0502 เสนอราคาใช่ไหมคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่หมายเลขบัตร 0502 ค่ะ 0501 ค่ะ มีท่านใดให้เพิ่มมากกว่านี้ไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่หมายเลขบัตร 0501 นะคะ มีท่านใดให้เพิ่มไหมคะ 3ชูไหมคะ0502ค่ะ0501ค่ะ มีท่านใดให้เพิ่มกว่านี้ไหมคะตอนนี้อยู่ที่บัตร0502ค่ะ0501ค่ะ0502ค่ะ0501ค่ะ0502ค่ะ0501เสนอราคาค่ะ4,300,000 บาทนะคะ สักครู่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะเสนอราคาได้เลยค่ะ0502ค่ะ0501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 ค่ะ0502ค่ะ ค่ะ0501เสนอราคาค่ะ4,900,000 บาทนะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่หมายเลขบัตร0501นะคะ4,900,000 บาทมีท่านใดให้ราคาเพิ่มมากกว่านี้ไหมคะ0502ค่ะ0501ค่ะ0502ค่ะ0501ค่ะ0502ค่ะ0501ค่ะ0502ค่ะ ตอนนี้หมายเลขราคาอยู่ที่หมายเลขบัตร0502นะคะมีท่านใดให้เพิ่มมากกว่านี้ไหมคะ5,250,000 บาท1 5,250,000 บาท1 5,250,000 บาท1 5,250,000 บาท2 5,250,000 บาท2 5,250,000 บาท2มีท่านใดให้เพิ่มมากกว่านี้ไหมคะ5,250,000 บาท3เจ้าพนักงานเข้าขายในราคาที่5,250,000 บาทได้แก่ผู้ถือบัตรหมายเลข0502ค่ะ
ลำดับที่ 47 ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามสำเนาโฉนด โดยปลอดการจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง ศาลจังหวัดตลิ่งชัน คดีหมายเลขแดงที่ผบ 4463/2555 ระหว่างบริษัทซิตี้คอร์ปลีสซิ่งประเทศไทยจำกัดโจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายสมมาตรม่วงอยู่จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ สหกรณ์ออมทรัพย์สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ การไฟฟ้านครหลวงผู้รับจำนองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นายโสภาคยิ้มถนอมผู้ซื้อเดิมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นางสาวสรนันท์ศรีเลิศยานนท์ผู้ซื้อเดิมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงาน 1,368,600 บาท ราคาเริ่มต้นที่ 960,000 บาท เพิ่มครั้งละ 30,000 บาท รับกัน 300,000 บาท รับกันหักส่วนได้ใช้แทน 69,000 บาทค่ะ
ค่ะลำดับที่47นะคะราคาเริ่มต้นที่ 960,000 บาทค่ะมีท่านใดรับราคาเชิญยกป้ายค่ะ ไม่มีผู้รับราคางดการขายค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทางสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานคร 4 นะคะได้ทำการขายทอดตลาดเสร็จสิ้นแล้วนะคะสวัสดีค่ะ